แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดท่าเรือที่เอติฮัดสเตเดียมรับการมาเยือนของบอร์นมัธ เอ เอฟ ซี ผลงานห่างกันเป็นกิโลเลยสำหรับทั้งสองทีมแม้ว่าจะมีลุ้นด้วยกันทั้งคู่แต่เป็นทีมหนึ่งที่ได้ลุ้นแชมป์กับอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สามของตารางคะแนนแข่งสิบชนะแปดแพ้สองไม่มีเสมอตั้งแต่เปิดฤดูกาลมามีเพียงแค่สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เท่านั้นที่ยังไม่เคยเสมอใคร เจ็ดเค แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิงได้ยี่สิบสองเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสิบห้าประตูและมีคะแนนอยู่ ยี่สิบสี่ คะแนนตามหลังจากฝูงอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์สอยู่สองแต้มยังมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวกันไปยาวๆในขณะที่บอร์นมัธในช่วงนี้ผลงานไม่ดีเอาซะเลยปัจจุบันอยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดของตารางคะแนนแข่งสิบชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หกยิงแปดเสียยี่สิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียติดลบสิบสามลูกมีหกคะแนนอยู่เหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวแบบมีลุ้นมีเสียวพอๆกับหนังธี่หยดเลยและคะแนนยังห่างแบบตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลถึงสิบแปดคะแนนเลยทีเดียวงานนี้เจอของแข็งไม่รู้จะมีแรงมาต่อกรหรือเปล่าล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้เพิ่งทำผลงานดีในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์มามันมาเมื่อชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ความมั่นใจของทีมเลยพุ่งแบบกระฉูดแตกน้ำกระชอกกับผลงานในช่วงนี้ที่เริ่มกลับมาแม้ว่ามีเกมที่เสียท่าพลาดพลั้งไปให้ได้เห็นกันมาบ้างก่อนหน้านี้แต่พวกเขาก็ยังเป็นทีมที่พร้อมจะชนะได้ตลอดเวลาอยู่เหมือนเดิมในขณะที่บอร์นมัธในนัดล่าสุดเก็บชัยชนะแรกได้สักทีในบ้านของตัวเองเมื่อพวกเขาเปิดบ้านจับกดเบลลี่มาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งไม่รู้ว่ายาในนัดนั้นจะแรงพอให้มาต่อได้ในนัดนี้ด้วยหรือเปล่ากำลังใจแม้จะมีมาแต่ก็คงไม่มากมายอะไรนัดนี้เจอทีมใหญ่ดูทรงแล้วยังไงก็น่ากลัวแทนบอร์นมัธจริงๆว่าจะสู้ยังไงให้ตัวเองไม่แตกตามทั้งผลงานทั้งฟอร์มและความมั่นใจต่างๆในตอนนี้ต้องยอมรับว่าดูเป็นรองทีมเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อย่างเห็นได้ชัดวัดได้จากการที่เปิด Head to Head มาให้ทุกคนได้ดูกันเอาเองสิบสองนัดที่จัดกันมาของทั้งสองทีมโอกาสเสมอของบอร์นมัธยังไม่เคยปรากฏเลยให้ตายเถอะเจอกันมาครบโหลแบบแมนซิตี้เหมายกแผงงานนี้มองมุมไหนมันก็แพ้ทางกันอย่างชัดเจนอยู่ดีปีนี้เจอกันมาแล้วหนึ่งครั้งจัดกันมาแล้วหนึ่งเกมแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะแบบขาดเละที่สี่ประตูต่อหนึ่งแต่ใครจะรู้ว่าในการมาเจอกันในครั้งที่สิบสามอาถรรพ์อาจจะเปลี่ยนบอร์นมัธแม้ว่าจะสู้ยากแต่ก็ใช่ว่าจะหมดหนทางชนะได้เพียงแต่ในเกมนี้ความยากลำบากของผู้มาเยือนมันดูจะมีมากกว่าเจ้าบ้านอย่างชัดเจนก็เท่านั้นเองเรียงสีเรียงเบอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังมีเป๋มีหลุดให้คู่แข่งได้ลุ้นได้ลองกันอยู่หากประมาทและหลุดฟอร์มก็อาจจะฝันสลายได้เหมือนกันแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะพอใจที่สามคะแนนเพียงเท่านั้นในขณะที่บอร์นมัธ เอ เอฟ ซี แค่ไม่แพ้และกลับออกไปได้แบบมีติดไม้ติดมือสักหนึ่งคะแนนแค่นั้นพวกเขาก็คงจะประสบความสำเร็จแล้วในนัดนี้โอกาสก็ต้องพูดตรงๆว่าพอมีแต่เปอร์เซ็นต์ที่ทำได้อาจจะต่ำเตี้ยเรียตูดเกินไปจนไม่กล้าจะจินตนาการถึงนั่นเอง